ทุกคนคะเกรซโดนบิดค่ะ เกรซโดนบิดค่ะ ก็คือเรื่องมีอยู่ว่ามีพี่คนนึงค่ะ เขาจ้างทำคลิปหลายคลิปเลย แรก ๆเขาก็โอนก่อนตลอดเลยค่ะ พอเริ่มบ่อยเราก็เริ่มไว้ใจ เขาเลยขอให้ทำคลิปก่อนค่อยจ่ายตอนตัดคลิปเสร็จ ตอนแรกก็แค่คลิปเดียวแล้วก็ขออีกคลิป ขอไปเรื่อยๆทีนี้ยอดมันเริ่มเยอะขึ้น เราก็เลยหยุดก่อน แล้วก็บอกยอดรวมเขาไปทั้งหมดว่าเท่านี้นะ ให้จ่ายงวดนี้ก่อนแล้วเราจะทำให้อีก สรุปคือเขาไม่อ่านไม่ตอบเลยค่ะ แต่เกรซก็นึกว่าเขางานยุ่งเนาะ เห็นเขาลง story ว่าเออทำงานอะไรเงี้ย จนตอนนี้ทักไปเกือบ1อาทิตย์ละ เขาก็ไม่อ่านสักอันเลยค่ะ ก็เลยจะมาเตือนเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เล่น FiveM หรือเป็นสตรีมเมอร์อยู่ ถ้าเขาติดต่องานไปนะคะ ร้านเขาจะชื่อว่า KP Studio รับทำ UI ทุกรูปแบบของเมือง FiveM ไม่ว่าจะเป็นไมค์รถเมนูต่างๆ แจ้งเตือน scoreboard อีเวนต์กิจกรรมทุกกิจกรรมภายในเมือง UI การฟาร์ม หลอดน้ำอาหารยันโต๊ะ craft รวมไปถึงรูปไอเทมต่างๆในเมือง ตั้งแต่สากกะเบือยันเรือรบก็ครบจบที่นี่ ยังไม่พอรับทำโปสเตอร์สวยๆอีก เริ่มแค่หนึ่งใบแดงก็ทำได้แล้ว นึกถึง UI สวยๆ ต้อง KP Studio KP Studio และ KP Studio เท่านั้นค่ะ ส่วนที่เล่าก่อนหน้านี้แค่ล้อเล่นงะขอโทษนะ